จอมรักจอมใจ บทที่ 1 บังเอิญหรือพรหมลิขิต <coughs> เสียงไอแห้งๆดังมาจากหน้าบ้าน ดึงความสนใจของหญิงสาวที่เพิ่งเก็บมุ้งพับผ้าห่มเสร็จโผล่หน้าออกไปดู เห็นมารดานั่งชันเข่าข้างหนึ่งอยู่บนแคร่ไม้ใต้ต้นมะขามใหญ่ที่มีกิ่งใบแผ่ปกคลุม ตรงหน้าของนางนั้นมีถาดใบเล็กใส่ยอดมะขามอ่อน มือผอมกร้านกระจายมันไปมา และเลือกหยิบบางอันขึ้นรูดส่วนที่แก่จัดออกทิ้ง ทำอะไรอยู่จ๊ะแม่ นางชะงักมือเหลียวมาดูต้นเสียง ก่อนแย้มรอยยิ้ม ปลิดยอดมะขามนะ จอมใจเดินออกไปทรุดนั่งข้างๆ เอายอดมะขามมาจากไหน ถามพลางแหงนมองต้นไม้ที่ให้ร่มเงา บางกิ่งเริ่มแตกยอดอ่อนเล็กๆ แต่คงต้องเก็บมาทั้งต้น ถึงจะพอใช้แกงสักหม้อ ซื้อมาจากตลาด วันเสาร์มีตลาดนัดข้างบ้านผู้ใหญ่ไง อีกฝ่ายแจง อ๋อ หญิงสาวพยักหน้า พลางนึกในใจ บ้านผู้ใหญ่อยู่ห่างไปตั้งเกือบกิโลเมตร ทั้งเดินไปเดินกลับแม่คงเหนื่อยแย่ กระนั้นก็ถามอย่างร่าเริง กลบละอองเศร้าที่ก่อตัวขึ้นมา เอามาแกงกับอะไรจ๊ะ หมู ซื้อมาด้วยกันนั่นแหละ ว้าว วันนี้จะได้กินแกงหมูกับยอดมะขาม ลาภปากจริงๆเลยไอ้จอมเอ้ย เธอหันไปยิ้มอ่อน นานๆจะได้กินแกงฝีมือแม่ที วันนี้จอมจะกินให้พุงกาง มารดาหัวเราะก่อนจะไอโคลกๆ จอมใจนิ่วหน้ามอง แม่ไม่สบายหรือจ๊ะ เห็นไอมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ไม่เป็นไรหรอก แค่ระคายคอนิดหน่อย เดี๋ยวก็หาย นางตอบก้มหน้าก้มตาปลิดยอดมะขามในถาดต่อ โดยไม่ยอมเงยหน้าขึ้นสบตากับจอมใจอีก งั้นเดี๋ยวจอมช่วยทำกับข้าวดีกว่า แม่ตำเครื่องแกงหรือยัง ยังเลย จอมไปตำเอง ว่าแล้วก็ลุกเดินตัวปลิวกลับเข้าบ้าน ไม่นานต่อมาสองแม่ลูกจึงได้ร่วมสำรับกันภายในครัวเล็กๆนั้น เรียนจบแล้วสมัครงานที่ไหนไว้บ้างหรือยัง ผู้เป็นมารดาซักอย่างชวนคุย ยังเลยจ้ะ จอมว่าจะมาหางานทำแถวบ้านเรา จะได้อยู่ใกล้ๆแม่ จะดีเหรอ งานแถวนี้หายากนะ มีก็แต่พวกใช้แรงงาน แม่ว่าจอมหางานทำในเมืองดีกว่า จะได้ไม่ต้องลำบาก ใจอยากให้ลูกมาอยู่ใกล้ก็จริง แต่อีกใจก็อยากให้ได้ทำงานดีๆ เหมาะสมกับวุฒิปริญญาที่ร่ำเรียนมา เพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ลำบากนิดๆหน่อยๆ แต่ได้อยู่ใกล้แม่ ได้ดูแลแม่ มันดีกว่าอะไรทั้งหมด คนฟังตื้นตันใจ หากแต่หลุบตาลงต่ำ เพราะกลัวเจ้าหล่อนจะเห็นน้ำตาที่เอ่อซ่านขึ้นมา กินเยอะๆนะจอม ลูกน่ะผอมจนเหลือแต่กระดูกแล้ว เอานี่ ว่าพลางตักผัดมาใส่จานให้ จอมใจเงยหน้าขึ้นยิ้มจนตาหยี เอื้อมมือไปตักแกงส้มยอดมะขามใส่จานของนางบ้าง แม่ก็ทานเยอะๆนะจ๊ะผอมไม่ต่างกับจอมนักหรอก แล้วทั้งสองก็หัวเราะด้วยกัน ต่างชี้ชวนรับประทานกันไปเรื่อยๆ จอมใจออกตระเวนหางานในตัวอำเภอ เข้าสำนักงานโน้นออกสำนักงานนี้ อ่านป้ายปิดประกาศตามแหล่งต่างๆ ตั้งแต่เช้ายันบ่ายก็ยังไม่ได้งานที่ต้องการ เหมือนแม่พูดไม่มีผิดจริงๆ งานแถวนี้หายาก มีก็แต่พวกใช้แรงงาน ใช่ว่าเธอหยิบโยงเลือกแต่งานสบาย แต่การที่แม่สู้ทนลำบาก ส่งเสียเธอจนเรียนจบปริญญาตรี เพื่อให้กลับมาเป็นกรรมกร มันก็น่าอดสูใจไม่น้อย บ่ายจัด ระหว่างที่หญิงสาวถือแฟ้มใสซึ่งบรรจุเอกสารสำหรับใช้สมัครงาน ยืนหมุนคว้างอยู่หน้าอาคารแห่งหนึ่ง สายตาก็พลันหันไปเห็นหญิงชรายืนงนเงแล้วทรุดฮวบลง เธอถลันเข้าไปรับไว้ได้ทัน ก่อนศีรษะของนางจะฟาดกับพื้นแข็งๆเพียงเสี้ยวอึดใจ คุณป้าคะ คุณป้า เป็นอะไรไปคะ จอมใจเขย่าเรียกด้วยน้ำเสียงตกอกตกใจ เห็นนางสลึมสลือ ก็หันไปคว้าแฟ้มเอกสารของตนที่หล่นอยู่ใกล้ๆขึ้นโบกพัดไปมา เจ้าหล่อนถือวิสาสะหยิบกระเป๋าอีกฝ่ายมาค้นหายาดม เพื่อมีติดกระเป๋าไว้ ได้แล้วก็เปิดฝานำมาจ่อใต้จมูกของนาง คนป่วยมีอาการดีขึ้น จอมใจช่วยพยุงพาไปนั่งบนม้านั่งยาวใต้ต้นไม้บริเวณนั้น ดีขึ้นแล้วนะคะคุณป้า เธอถามไถ่อย่างเป็นห่วง จ้า ขอบใจหนูมากนะ ถ้าไม่ได้หนูป้าคงแย่ อีกฝ่ายตอบ รับยาดมไปยกขึ้นสูดแรงๆ หญิงสาวระบายยิ้มอ่อน เหลียวมองรอบตัวแล้วถาม คุณป้ามาคนเดียวเหรือคะ จะไปไหนคะเนี่ย นึกฉงนว่าลูกหลานของนางไปอยู่ไหนเสียหมด ยายปล่อยคนแก่มาตลอนอยู่ในตัวอำเภอ ท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้เพียงลำพัง ป้ามากับคนขับรถน่ะหนู ทำธุระเสร็จว่าจะโทรเรียก ก็บังเอิญมาเป็นลมเป็นแล้งไปซะก่อน คนฟังค่อยถอนหายใจโล่งอกขึ้น เพราะอย่างน้อยนางก็ไม่ได้มาคนเดียว หนูเป็นคนแถวนี้เหรอลูก อีกฝ่ายถาม พลางยกยาดมขึ้นสูดอีก จะว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่บ้านจอมอยู่นอกอำเภอไปอีกหน่อย พอดีเข้ามาทำธุระนะคะ อ๋อ ผู้สูงวัยทำเสียงรับรู้ เหลือบลงมองแฟ้มใส เห็นวุฒิการศึกษาอยู่บนสุดก็ถาม มาสมัครงานละสิ หญิงสาวแลตามสายตาแล้วรับอ่อยๆ ค่ะ แค่นึกถึงเรื่องนี้ก็รู้สึกเหนื่อยล้าขึ้นมาทันที ไม่ได้งานเหรอ นางคาดคะเน ไปทำงานกับป้าเอาไหม ผู้อ่อนวัยกว่าเลื่อนสายตาขึ้นมองทันควัน มีประกายแห่งความหวัง หากแล้วก็ค่อยสงบลงเมื่อพยายามเก็บอาการ งานเกี่ยวกับอะไรคะ งานบริษัทน่ะหนู แต่อยู่ในกรุงเทพ สะดวกหรือเปล่าล่ะ สีหน้าเจ้าหล่อนสลดลงจนเห็นได้ชัด จอมอยากอยู่ใกล้ๆแม่ จะได้คอยเป็นหูเป็นตา เรามีกันแค่สองคนแม่ลูก ท่าทางและคำพูดนั้นทำให้อีกคนนึกเอ็นดู เปิดกระเป๋าหยิบนามบัตรออกมาส่งให้ เอา งั้นก็เก็บนี่ไว้ ถ้าต้องการความช่วยเหลือ หรือเปลี่ยนใจจะไปทำงานกับป้าเมื่อไร โทรหาได้ตลอดเวลา ขอบคุณค่ะคุณป้า หญิงสาวประนมมือขึ้นไหว้อย่างชดช้อย ไม่เป็นไร หนูช่วยป้า ป้าก็อยากช่วยหนูตอบแทน เอ เห็นจะต้องกลับเสียที เจ้าวิเชียรไปอยู่แถวไหนนะ ว่าพลางหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออก สักครู่ก็ได้สนทนากับคนทางปลายสาย แล้วไม่ช้าไม่นาน รถเก๋งใหม่เอี่ยมก็มาจอดเทียบ ไม่ห่างจากที่คนทั้งสองนั่งสนทนากัน หญิงสูงวัยหันมาถามผู้อ่อนวัยกว่า หนูชื่ออะไรนะจ๊ะ ป้ายังไม่รู้จัก จอมใจค่ะ อ๋อ ชื่อเพราะดี จอมใจ จอมใจของพ่อกับแม่สินะ เข้าใจตั้ง นางว่า แล้วนี่หนูจะกลับบ้านยังไง ให้ป้าไปส่งไหม หญิงสาวหันไปมองรถยนต์คันหรู ถ้าให้มันแล่นไปแถบบ้านเธอ สภาพคงดูไม่จืดเลย ไม่รบกวนดีกว่าค่ะ ทางไปบ้านจอมีรถประจำทางผ่านตลอด คุณป้าดูเพลียๆ จะได้กลับไปพักผ่อนด้วย เอางั้นเหรอ งั้นป้ากลับก่อนแล้วนะ นางขยับลุก จอมใจช่วยพยุง คนขับรถซึ่งลงมาคอยอยู่ไม่ไกล ก็เข้าประคองอีกด้าน ก่อนขึ้นรถนางยังหันมาพูด ขอบใจอีกครั้งนะหนูจอมใจ ที่ช่วยเหลือป้าวันนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เธอระบายยิ้ม รอจนรถยนต์คันนั้นแล่นไปลับสายตา จอมใจจึงหยิบนามบัตรขึ้นมาดู ทั้งชื่อทั้งนามสกุลไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็แน่สิ เธอกว้างขวางเสียที่ไหนกัน ถึงจะได้รู้จักใครต่อใครเขาไปทั่ว จอมใจคิดอย่างขำๆ แล้วเก็บนามบัตรใส่กระเป๋าไว้ คืนนั้นหญิงสาวเล่าเรื่องที่พบเจอมาตลอดทั้งวันให้มารดาฟัง รวมถึงที่ได้ช่วยเหลือหญิงชราฐานะดีคนนั้น กระทั่งนางชักชวนไปทำงานด้วยกัน ใจหนึ่งแม่ก็นึกห่วง ไม่รู้ว่าสตรีชราผู้แปลกหน้าจะไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหน แต่อีกใจก็อยากสนับสนุนลูกสาวให้ทำงานในบริษัทที่กรุงเทพ ดีกว่ามาตากหน้าใช้แรงงานอยู่บ้านนอก กระนั้นเมื่อนึกว่าลูกต้องห่างอกก็อดใจหายไม่ได้ เพิ่งได้กลับมาอยู่ด้วยกันไม่ทันไร แต่จะให้เก็บลูกไว้ใกล้ตัว ก็กลัวลูกลำบากลำบนอีก จิตใจคนเป็นแม่มีแต่ความกลัดกลุ้มห่วงใยไปสารพัด ที่สุดจึงได้แต่ทอดถอนใจ นอนกันดีกว่า ดึกแล้ว จ้าแม่ หญิงสาวพลิกกายมาโอบกอดนางไว้ ซุกศีรษะลงแนบกับไหล่อุ่น ครู่หนึ่งก็ยกมือขึ้นลูบไล้เนื้อต้นแขนของนางไปมา แม่ตัวรุมๆนะ ไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ เปล่านี่ ไม่ได้เป็นอะไร นอนเถอะ อีกฝ่ายตัดบท ใช้มือที่เริ่มเหี่ยวย่นเพราะกรำงานหนักอยู่กลางไร่กลางนา ขึ้นลูบแขนเรียวสลาวอย่างอ่อนโยน คล้ายจะเฮกล่อมลูกน้อยให้หลับไหลเหมือนวัยเยาว์ เสียงไอโคลกๆปลุกจอมใจตื่นในย่ำรุ่ง เธอตลบชายมุ้งโผล่ศีรษะออกไปดู เห็นมารดานั่งอยู่มุมหนึ่งของบ้าน ยกมือปิดปากไอไม่หยุด ข้างๆนางตั้งตะเกียงให้แสงวอมแวม สว่างสลัวทั่วบริเวณ ยังไออยู่อีกหรือจ้าแม่ จอมว่าน่าจะไปหาหมอ ตรวจดูหน่อยนะ มารดาหันมาสบตาบุตรสาวที่นั่งมองตาแป๋ว มีริ้วรอยกังวลฉายอยู่เด่นชัด ไม่เป็นไรหรอก จอมลุกขึ้นมาทำไม ข้างนอกยังไม่สว่าง กลับไปนอนต่อเถอะ แล้วแม่ล่ะจ๊ะ ลูกออกมาทำอะไรตั้งแต่มืด น่าจะเข้ามานอนต่ออีกหน่อย เธอรีรอให้มารดาขยับลุกมานอนด้วยกัน แม่ตื่นเช้าจนชินแล้ว เข้าไปนอนอีกก็ไม่หลับ นั่งรอฟ้าสางอยู่ตรงนี้แหละ ครั้นคะยั้นคะยอไม่ได้ผล จอมใจจึงยอมกลับเข้ามุ้ง ตั้งแต่มาอยู่บ้าน เธอไม่เคยตื่นทันแม่ ก็เพราะนางลุกออกไปตั้งแต่ยังไม่สางนี่เอง มือเรียวตลบผ้าห่มมาคลุมกาย ขดตัวนอนคิดอะไรเรื่อยเปื่อย จนผล็อยหลับไปอีกครั้ง ผ่านไปเกือบ2 สัปดาห์แล้ว จอมใจก็ยังไม่ได้งาน เธอตระเวนหาจนทั่วทั้งตัวอำเภอและตัวจังหวัด ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้า กลับเข้ามาเย็นย่ำทุกวัน สีหน้าเหนื่อยล้าผิดหวังนั้น ไม่ต้องบอกมารดาก็รู้ว่าผลเป็นเช่นไร หางานนี่มันยากเย็นจริงๆเลยนะแม่ หญิงสาววางกระเป๋า และแฟ้มเอกสารลงบนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะขาม ทิ้งตัวลงนอนแผ่หลาข้างมารดา ที่นั่งปอกเปลือกแห้งๆของหอมแดงทิ้ง ค่อยๆหาเดี๋ยวก็ได้เอง วันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ก็หาใหม่ มันต้องได้สักวัน อีกฝ่ายปลอบ หิวหรือเปล่า แม่ทำกับข้าวไว้แล้ว หิวแล้วจ้ะ แต่เดี๋ยวขอจอมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เดินตะลอนจนเหงื่อท่วมตัวไปหมด ขี้ฝุ่นก็เยอะ อาบน้ำพอสบายตัวเห็นจะกินได้หลายจาน คนพูดเด้งกายขึ้นนั่ง ส่งยิ้มก่อนรวบข้าวของทั้งหมดเข้าบ้าน ราว20 นาทีต่อมา เธอก็โผล่มาเรียกอยู่ที่ประตู กินข้าวกันเถอะจ้าแม่ เสียงไอของนางทำให้ผู้จะหมุนกายกลับชะงักฝีเท้า เหลียวมาดูอย่างเป็นห่วง แม่ไอมานานแล้วนะ จอมว่าพรุ่งนี้ไปหาหมอกันดีกว่า เดี๋ยวจอมพาไปเอง อย่าลำบากเลย ไม่ต้องหรอก แค่ไอเท่านั้น โธ่แม่ ไม่เป็นไรยังไงกัน แม่ไอตั้งแต่จอมกลับ นี่ก็หลายอาทิตย์เข้าไปแล้ว ถ้าแค่ไอธรรมดาต้องหายแล้วสิ เธอรับกระจาดหัวหอมถือเข้าไปเก็บในครัว แล้วมานั่งล้อมสำรับกับข้าวที่ตักใส่ถาดเตรียมไว้ จัดการคดข้าวใส่จาน แม่ไปหาหมอกับจอมนะจ๊ะพรุ่งนี้ หญิงสาวยังคะยั้นคะยอด้วยความกังวล ไว้ค่อยว่ากันเถอะ นางตอบขอไปที คนเป็นลูกจึงเลิกเซ้าซี้ ก้มหน้าก้มตารับประทาน บางครั้งก็เอื้อมตักกับข้าวมาใส่จานให้นาง เช้าวันรุ่งขึ้น จอมใจหว่านล้อมมารดาได้ในที่สุด นางอิดอ่อนในตอนแรกแต่ก็ทนเสียงรบเร้าของลูกไม่ไหว ไปถึงโรงพยาบาล นางไม่ยอมให้จอมใจเข้าไปในห้องตรวจ เธอจึงนั่งแกร่วคอยอยู่ข้างนอก ครู่ใหญ่ผ่านไปคนไข้ก็ได้ออกมารับยา หมอว่ายังไงบ้างจ๊ะ หญิงสาวสอบถามระหว่างยื่นขันน้ำส่งให้ เมื่อกลับกันมาถึงบ้านแล้ว สีหน้าของนางดูเพลียๆ แค่หวัดธรรมดา เดี๋ยวก็หาย เธออยากถามเสียจริง ว่าเดี๋ยวของแม่มันนานแค่ไหนกัน แม่ชอบบอกว่าเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่หายสักที จนต้องหอบหิ้วกันไปโรงพยาบาลในวันนี้ แต่จอมใจยืนนิ่งไม่ปริปาก รับขันน้ำคืน หลังจากนางกินยาเสร็จ งั้นจอมไปดูกับข้าวในครัวนะจ๊ะ ใกล้เที่ยงแล้ว แม่จะได้กินข้าวกับกินยาหลังอาหาร จอมใจยังคงมุ่งมั่นหางานไปทั่วทุกซอกทุกมุมของตัวจังหวัด แต่ไม่มีตำแหน่งไหนว่างสำหรับพนักงานเข้าใหม่เลย นอกจากเด็กเสิร์ฟ เด็กล้างจานตามร้านอาหาร ไม่ก็พนักงานขายในห้างสรรพสินค้า อย่างหลังนี้เธอตัดสินใจสมัครแก้ขัดไปพลาง แต่เพราะต้องทำงานเป็นกะ บางครั้งก็เลิกดึก จึงออกมาเช่าห้องพักเล็กๆอยู่ในตัวเมือง มารดาไม่ใคร่เห็นด้วย แต่ก็ต้องยอมตามเจตจำนงของคนเป็นลูก วันหยุดแรกของการทำงาน จอมใจหอบหิ้วของกินของใช้กลับมาพรุงพรัง แม่จ๋า คิดถึงจังเลย เธอกอดอีกฝ่ายแน่น หอมแก้มทั้งซ้ายและขวา ขี้อ้อนเป็นเด็กๆไปได้เจ้าลูกคนนี้ นางดุแต่สีหน้าแช่มชื่น ขนซื้ออะไรมาเยอะแยะละนั่น เปลืองเงินเปลืองทอง ของชอบแม่ทั้งนั้นเลยจ้า อย่าดุจอมนักเลย เห็นไอ้นู่นก็นึกถึงแม่ เห็นไอ้นี่ก็นึกถึงแม่อีก เธอยิ้มประจบ กอดมารดาอีกคำรบ แล้วเงยหน้าขึ้นถามอย่างเป็นกังวล แม่ยังไม่หายป่วยอีกเหรอ ยังตัวรุมๆอยู่เลย เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาก็ได้ยินเสียงไอ นางไอขอกๆแทนคำตอบ แม้พยายามอดกลั้น แต่จอมใจรู้ว่าอาการของแม่หนักขึ้นเรื่อยๆ เธอได้แต่มองด้วยสายตาทุกข์ร้อน จอมใจมีเวรเข้างานกะบ่ายในวันรุ่งขึ้น คืนนั้นจึงอยู่นอนกับมารดา ก่อนสว่างเสียงไอของนางรุนแรง จนเจ้าหล่อนผวาตื่น แต่ที่ตกใจสุดขีด คือนางไอออกมาเป็นเลือด แม่ แม่เป็นอะไรไปจ๊ะ เสียงถามสั่นเครือ พลางลูบหัวไหล่ของนาง อย่าบอกอีกนะ ว่าไม่เป็นไร ประโยคท้ายสั่นสะท้าน จนรู้สึกเหมือนว่าอีกไม่นานหยาดน้ำตาคงได้ร่วงลงมา สายจัดของวันนั้น จอมใจยังนั่งพิงต้นมะขามอยู่บนแคร่ที่หน้าบ้าน ทอดสายตามองไปอย่างไร้จุดหมาย มีเรื่องราวให้ครุ่นคิดไม่รู้จบ คิดถึงอาการป่วยของแม่ คิดถึงอนาคตภายภาคหน้า คิดถึงงานที่ทำอยู่ และค่าแรงที่ได้รับในแต่ละเดือน ค่ารักษาพยาบาลของแม่มันจะมากมายสักแค่ไหนหนอ แต่ไม่ว่าเท่าไหร่ เธอจะบักบั่นหามาให้ได้ ต่อให้ต้องเฉือนเลือดเนื้อแลกเงินเธอก็จะทำ ไม่ไปทำงานเหรอจอม จะเที่ยงแล้ว เสียงมารดาเอ่ยถาม ดึงหญิงสาวขึ้นจากภวังค์ แม่จ๊ะ ถ้าจอมไปทำงานกับคุณป้าที่เคยเล่าให้ฟัง แม่ว่าดีไหม นางนั่งลงข้างๆย่นคิ้วด้วยอาการครุ่นคิด ครู่หนึ่งจึงนึกออก ทำไมล่ะ ไหนตอนแรกหนูไม่อยากไปไม่ใช่เหรอ ก็ตอนนั้นจอมยังไม่รู้ว่าบ้านเราจำเป็นต้องใช้เงินนี่จ๊ะ ถ้ายังทำงานที่เดิม จะเอาเงินที่ไหนมารักษาแม่ งานบริษัทคงได้เงินดีกว่าแคชเชียร์ ถ้าหนูไม่อยากไปก็อย่าฝืนใจเลย แม่อยู่แบบนี้ได้ ไม่เห็นเป็นไร แม่ หญิงสาวเอ่ยเรียกแผ่วพร่า อย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะ จอมมีแค่แม่คนเดียวนะ ขืนปล่อยให้แม่ไม่สบาย แล้วจอมจะไปสุขอยู่ได้ยังไงกัน แล้วถ้าเกิดแม่เป็นอะไรขึ้นมา จอมจะอยู่กับใครล่ะ น้ำตาเอ่อท้นเต็มดวงตาหญิงสาว จนภาพของแม่พร่ามัว